ทุกคน สวยงามมากจริงๆและนี่นะครับเบื้องหน้าผมนี่ ก็คือ องค์ท้าวเวสสุวรรณ นะครับ ทั้งสององค์นะครับ นารายณ์บรรทมสินธุ์นะครับ บอกเลยว่าสวยมาก สวยงามมากนะครับ ท้าวทวากบาล คุณบดินทร์คือองค์นี้ ท้าวทวารกบาลคุณบดินทร์ คือแบบ ผมบอกเลยว่าอลังการมาก และเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับ ไปที่องค์สีฟ้าด้านหน้านู้นกัน นี่คือสะพานสุขนิรันดร์บาดาลทรัพย์นะครับ ซึ่งเป็นสะพานที่จะ ก้าวเข้าไปสู่ บังบดนะครับหรือว่าถ้ำ ของพญานาคนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่าณจุดจุดนี้เนี่ย ขนลุกนะ ขนลุกนะ คือขนลุกจริงๆ เอาล่ะครับทุกคนตอนนี้นะฮะ ผมกำลังจะพาทุกคนนะครับเข้ามาสู่วังบาดาลซึ่งเป็นจุดที่ต้องบอกว่า สวยงามมากนะครับสวยงามมาก ไป สวยมาก สวยมากครับทุกคนครับ องค์ขาวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมนาคีนาโคพร้อมกัน นี่จะเป็นเหล่าสาวก และนี่ก็คือองค์พญานาคองค์ขาว สาธุปู่ พญานาคีขาวนะครับ ตรงนี้สำหรับขอพรเรื่อง เงินทองนะครับ สาธุ และ องค์ปู่ฤาษีนาคราช โอ้โหองค์นี้คือสุดมากครับทุกคนครับเมื่อออกมาจากนอกถ้ำแล้วนะครับทุกคน เราก็จะมาเจอ องค์พญาภุชงค์นาคราช ท่านทรงแบบ ทรงสง่ามาก สาธุครับ และนี่นะครับ เราก็จะได้มา ถึงจุด ที่สักการะนะครับ องค์ปู่อนันตนาคราช สวยมาก นี่นะครับ ใครที่มานะ ก็อย่าลืมนะครับ มาบูชากันได้ที่นี่ คำชะโนด วังน้ำเขียวนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปชมบารมี ของปู่อนันตนาคราชใกล้ๆนะครับ สวยมาก สวยงามมากครับ องค์ใหญ่มาก สวยมาก
หาช่องไม่รอดขอรอดขอรอดช่อง เดี๋ยวก่อน
มาทุกคนเรามาลอดใต้ท้องของปู่อนันตนาคราชไปด้วยกันนะครับ ที่คำชะโนดวังน้ำเขียวนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็รับชมด้วยครับ